โอเคครับกับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NICIBELL channel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแผนนะครับอันนี้แผนอัปเดตเข้ามาใหม่เลยครับ เป็นแผน 4-1-4-1 นะครับผมเห็นมันแปลกๆดีนะครับก็เลยซื้อมานะครับก็จะมาลองดูครับผม จากที่เล่นมา 2-3 แมตช์นะครับผมคือติดใจอ่ะผมไม่เคยเล่นแผนหน้าเป้าตัวเดียวนะครับผมส่วนมากจะเล่นแผนหน้า2นะครับ คือนี้มันหลากหลายดีนะครับคือปีกซ้ายขวาเติมอย่างมันอ่ะผมบอกไว้เลยเติมอย่างมันอ่ะเสียอย่างเดียวกลางหลวมครับผม กลางหลวมเพราะว่าวีล่าเนี่ยจะเป็นยืนมันยืนสูงเกินไปนะครับวีล่า มันจะทำให้หลังเราลอยนะครับมันจะทำให้หลังเราดันขึ้นสูงนะครับผม เดี๋ยวมาดูแท็กติกโค้ชกันนะครับผม นี่ครับ 4141 นะครับ Management Skill เขาให้มา 710 นะครับผมอัพไป 5 ครั้งเป็น 760 นะครับผม ค่า Familiarity ผมอยู่ที่ 88 นะครับยังไม่เต็ม 120 นะครับผม ดูแท็กติกโค้ชครับอันนี้ Offensive Tactic นะครับผมอันนี้ Defensive Tactic นะครับAttacking Style เป็น Position Game นะครับผม ค่อยๆต่อบอลขึ้นไปนะครับ Build Up เป็น Short Pass นะครับเกม บุกจากตรงกลางนะครับเป็น center นะครับ บุกจากตรงกลางแต่ที่ผมเคยเล่นมา บุกจากตรงกลางแล้วไปจ่ายออกปีกนะครับผมคือ ถูกใจสายเปิดโหม่งมากครับผม เกมรับก็จะรับเป็นทางเป็นวายนะครับผมเป็นแนวกว้างนะครับผม pressing นะครับการยืนตำแหน่งของกองหลังนะครับเป็น aggressive นะครับผม ส่วน division game ไม่ใช่ division game ดิ defensive ก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผม ไม่สามารถปรับอะไรได้นะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองลุยแรงกันนะครับเดี๋ยวรับชมไปเต็มๆเกมนะครับหลังหลวมครับบอกเลยแผนนี้ถ้าใครนะ บังคับไม่ดีนะครับผมคือหลังหลุดบ่อยมากแต่เกมบุกผมการันตีเลยนะครับบุกมันมากผมไม่เคยเล่นแผนหน้าเป้าตัวเดียวที่บุกมันขนาดนี้เลยครับผม เนี่ยไลออนกิ๊กจะเติมอย่างมันเลยครับผม เนี่ย ปีกทั้งสองข้างนะครับ กับ อลองโซเดวี่นะครับผม คือเติมอ่ะ แต่หน้าเป้าตัวเดียวก็ต้องอาศัยหน้าเป้าตัวเดียวก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ AF 2 ตัวนะครับ สังเกตวีล่าครับวีล่ายืนสูงมากครับ ส่วนมากแผนนี้จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม คือนี้เป็นตำแหน่ง AMF เลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวมารับชมคลิปกันเลยครับลุยแรงนะครับผม ไปกันเลยครับผม โอเคครับมาเริ่มเกมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาจับคู่ก่อนนะครับผม เจอแรงเท่าไหร่ครับผม แรงเท่าไหร่โอเคครับอัปเดตแล้วครับผม โอ้โหเจอแรง1,400โอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มาครับจัดทีมลงครับผม คือแผนสวยนะครับแผนนี้ คือวิล่าจะดันขึ้นสูงมาก กลางรับอะไรเป็นตำแหน่ง AMF เลยเนี่ยดูครับ แต่เท่าที่เล่นมานะครับปีกคือเติมสุดเติมสุดเลยครับผม ไม่ใช่แค่ปีกนะครับเซนเตอร์แบ็กซ้ายขวานะครับคือเติม บุกอย่างมันนะครับผมเท่าที่เล่นมานะครับคือติดใจเลยอ่ะปกติผมไม่เคยเล่นหน้าสองนะครับเอ้ยไม่เคยเล่นหน้าเป้าตัวเดียวนะครับผม คือนี้มันหลากหลายดีนะครับ ผม
For you. A warm hello in every sense of the word.
ชอบอ่ะ คือ ติดใจเลยอ่ะ
The sun is out and football has
แผนนี้กำลังกระหน่ำ Facebook เลยนะครับผมในกลุ่ม
a special place on this most idyllic of days.
โอ้โหลงกันเต็มเลยครับผม ถามหากันเต็มเลยครับผมวันนี้ผมจะ มาเล่นให้ดูนะครับ
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long, and it means so very, very much.
เล่น เต็มเกมเลยนะครับ ผม ผมจะไม่ ตัดออกนะครับ เล่นเพื่อดูแท็กติกการ
The scene could not be more beautiful.
วิ่งขึ้นวิ่งลงของนักเตะนะครับผม
The pitch looks terrific. The players are ready to get started,
คือ หลวมอยู่แล้วครับเพราะว่าวิเอ ร่าจะดันขึ้น
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
สูงนะครับแผนนี้ เพราะว่ามันจะทำให้เซนเตอร์แบ็กเราดันขึ้นมา เกือบครึ่งสนามเลยครับ
This one of the great amphitheatres of the game.
คอยดูนะครับ
You are welcome.
จังหวะนี้โอ้โหโอเว่นยิง
That was mighty close.
เกือบเข้าครับผม กำลัง เห็นลงในกลุ่มเฟซนะครับหากันลงเต็มเลยครับวันนี้ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ครับผม วันศุกร์นี่นะครับผม
Hoists it forward.
เมื่อวานเปิดไอคอนได้นะครับ
It's Ronaldinho.
นี่ครับวีลาครับผม ช่วงแรกผมกะจะ ส่งติดติดขัดขัดนะครับผมดูครับเกมบุกครับเติมมันมากดูครับเบ
Rashford. Giggs.
ไลน์กิ๊กโอ้โหสปีดได้ยังได้บอลอยู่ครับขอยิงแล้วกันครับโอ้โห
And a shot!
ยิงไกลครับ
Great effort, but no way through.
ไม่ได้ครับผม สังเกตแรงกิ๊กนะครับแรงกิ๊กจะเติมดีมากครับผม
Beckham. Ronaldinho.
โอเคครับแบ็คแฮมสวยครับจังหวะนี้
Lack of accuracy.
มาที่คาฟูครับผมเบคเคนบาวเออร์มาที่วีเอล่า ต่อด้วยเมสซี่ครับ มาที่แรฟฟอร์ด โรนัลดินโญ่จะแทง ให้แรฟฟอร์ดแรฟฟอร์ดแทงให้แรงกิ๊ก
He's found his man. Giggs.
แรงกิ๊กคืนมา
He's left his man.
ที่แรฟฟอร์ดขอยิงแล้วก็โอ้โหติดเซฟครับ
He's had a shot!
ผมเอาตรงนี้
It's broken loose.
กดไม่ติดโอ้โห
Lobs it in gently.
มาครับโยนยาวครับโอเค
Well intercepted, really alert to the danger.
ครับสวยครับเบค เคนบาวเออร์มาที่คาฟูต่อด้วยเมสซี่
Messi. Beckham.
มาที่แบ็คแฮมครับไม่ถึงโร นัลดินโญ่โอเค
Needed to be better there. It's a wasted chance.
ยังดักได้ครับวีล่า แรงกิ๊ก
Giggs.
รอเดวี่เติมสวยครับผมสปีดจะหักออกขอเปิดโมงแล้วกันครับ
Davis.
ผม
Davis gets up to head it!
โอ้โห เกือบเข้าครับผม แล้วฟอร์ดมงจอโอ้โหไม่ได้ครับผม เอาแบ็คแฮมครับจังหวะนี้แ
Pass needed to be better than that, and he knows it.
บ็คแฮมขอปั่นเลยแล้วกันนะผมโอ้โห ปั่นอะไรครับเนี่ย
Speculative strike.
นี่ครับ
Maldini.
ดูกันเต็มๆนะครับผมจะไม่ตัดออกนะครับ
Got a throw in.
ดูการวิ่งขึ้นวิ่งลงของนักเตะนะครับ ผมจะเล่น แบบไม่มีปุ่มนะครับผมจะกด
Davis plays it forward.
pressing 2ตัวนะครับผม จะกดหยุดกดหยุดนะครับ เพื่อจะไม่ให้นักเตะเสียตำแหน่งนะครับผมนะครับเมสซี่มาที่แรชฟอร์ด
Ronaldinho. Messi. And it's Ronaldinho.
ไม่ครับเติมอีกแล้วครับผมไลกิ๊กโอ้โหไม่ทันครับผมไม่ทันวาริซาก้าครับ
Giggs.
ผม
Wan-Bissaka battles to win it back.
ไม่ได้ครับผม โอ้เขาชิงบอลดีนะครับผม อ๋อหลุดแล้วครับโอเว่นโดนปูโยเบียดได้ไหม
Now it's Owen. He's away!
โอ้โหสวยครับปูโยครับชอบครับตัวนี้ครับ มาที่แรงกิ๊ก
Davis.
เดวี่ครับ เข้ากลางมาที่โรนัลโญ่
Just joined us, you'll be glad to know he hasn't missed a goal.
ต่อด้วยเมสซี่ ครับ แรชฟอร์ดฉีกออกให้มาให้แรงกิ๊กเนี่ยครับ คือเติมดีมากครับแรงกิ๊ก สวยครับวนมาที่โรนัลโญ่
Ronaldinho.
วิเอล่า
Vieira.
คือมาที่แรชฟอร์ดครับค่อยๆต่อบอลนะครับผม
Cafu.
นี่ครับทำชิงกันครับคาฟูจะให้แบ็คแฮมไม่ได้ครับติดครับผม โอ้โหเกมนี้ยังไม่มีประตูเกิดขึ้นเลยครับโอเคครับ
It's the half-time whistle.
หมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วครับ ผม
Inside to draw blanks. They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
เล่นมันนะ ครับคือ ติดใจเลยอ่ะ ปกติผมไม่ค่อยเล่นหน้า สองนะครับเอ้ย
Here we are for the first 45 minutes.
หน้าสองอีก แล้ว
Well, Peter, apart from the lack of goals, I really don't think there's much to criticise.
ไม่ค่อยเล่นหน้า เป้าตัวเดียวนะครับ ผม คือได้แผนนี้มา มันคือบุกมันอ่ะมัน
I think they've got to keep doing what they've been doing, and eventually they should find
หลากหลายดีนะ ครับผม ส่ง
a way to the back of the net.
ฉีกออก ซ้ายออกขวาโคตรมัน
Here's hoping for them.
ครับ ถ้าใครสายโยน เปิดมงนะครับผม
So they head in no further forward.
คือถูกใจเลย อ่ะ
The score here, still 0-0.
นี่ครับดูรันโยเติมนะครับไล กิ๊กก็เติมเช่นกันครับผมมาแล้วครับผม
The action has already resumed here.
เนี่ยถ้าใคร fake shot ดี
At least there's always a plus side to a scoreless half.
ๆได้เลยครับผม
Defences are doing what they should.
ที่ วีล่ามาที่เมสซี่
It's going to take a good amount.
จังหวะนี้ขอปัดเลยแล้วกันผมโอ้โห
And Messi!
คาซิยัส
Decent enough try.
หลงมุมแล้วครับผม
Best weighed up the options and picked the wrong one.
เหยียบได้ครับผม ผมจะไม่เอาคลิปที่ชนะมานะครับอันนี้คือเล่นให้ดูเต็มๆคลิปเลยครับไม่ใช่ว่าจะเอาคลิปชนะมาลงอย่างเดียวนะครับผม
Mbappe. Isak.
อันนี้ครึ่งหลังนะครับยังทำประตูกันไม่ได้นะครับผม
Triol passes it forward.
นะครับ เอาโรนัล โญ่ดักบอลได้
No, that's not the ball he wanted.
ครับมาที่แรชฟอร์ด แบ็คแฮมจะโยนให้แรชฟอ
Beckham. Beckham
ร์ดไม่ได้ครับผม
hits that goal. Beckham needed to come up with a better ball. Clear is miffed, having made the run and not get picked out.
วีล่าได้ ไหมลูกนี้สวยครับ ดักบอลได้ครับผม มาที่แรชฟอร์ดแรชฟอร์ดมาที่เมสซี่ เมสซี่มาที่
Beckham.
เดวิสแบ็คแฮม คือมาที่เมสซี่ โรนัลโญ่แทงให้มาที่แบ็คแฮมแบ็คแฮมขอเปิดโมงแล้วกันครับผมไม่ได้ครับ
Ronaldinho.
โอ้โหเติมมันจริงๆครับแผนนี้
And it's played forward.
นี่ครับเกมรับ
Triol positions himself well and cuts it out.
ครับผม ไม่จำเป็นไม่ต้องขึ้นไปนะครับผม อ้าวอีซักไม่ ได้ครับผม
Cuts it out.
วีล่า มาที่เมสซี่ ต่อด้วยแบ็คแฮมแม็
Beckham drives it forward.
ขึ้นหน้าไป ไม่ได้ครับผม
Beckham.
วิเอล่าโอ้โห เดวี่ครับ
Mbappe. Now can he finish?
อีซักโอ้โหปีเตอร์เช็คเซฟครับ
Shoot! That has certainly tested the keeper.
ผม ยังทำประตูกันไม่ได้นะครับ
Oh, that's a sparkling save.
ผม
Absolutely sparkling.
เจอแรง 1,400แล้วเนี่ย
His reflexes were ultra sharp.
แบ็คแฮมครับผม โมโอ้โหเลยหมดเลยครับ
It's a throw.
นาทีที่68ยัง 0-0 อยู่นะครับผม เดวี่ครับมาที่แลนกิ๊ก อ้าวอีซักดักบอลได้ครับผม
Mbappe.
โอเคครับปีเตอร์เช็คออกมารับบอลได้
Through to the goalkeeper.
เล่นเร็วเลยครับผม
Beckham. And it's Ronaldinho. Varane does well there. Alert.
โอ้โห
Rijkaard. No breakthrough and well into the second period. It is still anyone's game.
มา ครับ เมสซี่ มาที่เหยินครับผม
Isak really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
โอ้โหแบ็คแฮมครับแบ็คแฮมทำชิงกันแล้วครับผมมาเฮ้าสวยจังหวะนี้สวย ครับแบ็ค
He's got it and he's got time.
แฮมขอยิงไม่ได้โอ้โหโดนเบียดครับผม
It's gone a long way up and away.
โอ้โห นะครับวีล่าครับมาที่คาฟูขอยิงเลยกันครับผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบเข้าผมโอ้โห
Cafu fires from distance. It's hit the upright.
ยิงไกล ครับผมยิง
Look, this can still go either way.
มั่วๆนะครับเมื่อกี้ครับ โรนัลดินโญ่
It might be flowing one way.
ขอปั่นเลยแล้วกันครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับผม 1-0จากพี่โรนัลดินโญ่ครับผม
Shapes to shoot! They've done it! Finally, the deadlock is broken.
พี่เกียรติของ เราเองครับผม
That was glorious. Pinpoint accuracy.
จังหวะนี้แย่งบอลมาได้ครับผม
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much movement can be generated on the ball.
ตัด เร็วไปเลยครับผม อีซักครับผม มาที่แบ็คแฮม
Great hit. Deadlock broken. It's 1-0. Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
ปูโย ดักบอลได้ครับ มานี่ มา อีซักโอ้สู้ปูโยได้
And again, they run up against stubborn defending.
เหรอสู้ปูโยได้เหรอ ลูก รักเลยนะเนี่ย
Look, with time running out, they have to get the ball in the penalty box, and if it means a long punt, then so be it.
แรงกิ๊กครับ มาคือมาที่เด
They've got to give themselves a chance.
วี่จะโยนยาวให้มาคัดไม่ได้ครับอีซักแทงให้เอ็มปาเป้ยิงโอ้โหปีเตอร์เช็คเซฟครับผม
Mbappe! He's pulled off a fine save.
ลูกนี้น่าเข้า ครับ
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
ครับเตะมุมครับผม ง งโอ้โหได้ครับได้โรนัลโญ่มาที่แรชฟอร์ด
And he's there to clear it. Just a few more moments for them to hang on.
เมส ซี่คืนมาที่แรชฟอร์ดโอ้โห ส่งเร็วเกิน โอเคครับ หมดเวลาไปแล้วครับผม
And there goes the final whistle.
1-0 ประตูต่อ
Terrific contest.
1นะครับ
It really might have tipped either way.
บุรีรัมย์กับ
The margins were tiny.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Just a goal in it.
ผมครองบอลเยอะกว่านะ ครับ 57 ต่อ
That was enough. How do you look back on the game then, Jim?
43 นะครับผม
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
โอ้โห DKR 6.5
That eases the pressure on the strikers, who can afford to be patient,
เซฟไปหลายลูกนะครับ Man of the Match เป็น ของพี่เหยินนะครับผม
and it's all paid off.
โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์
Just about
กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ